โอเคนะคะท่านผู้ชมนะในวันนี้ผมก็อยู่กับเกมที่ชื่อว่า All Star Tower Defense นะคะวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าบอมบาร์นะ ซึ่งผมลืมเปิดเอฟเฟกต์แบบสักครู่หนึ่งแล้วก็เปิดเสียงเอฟเฟกต์มาด้วย และผมก็ลืมเปิดเสียงเอฟเฟกต์เอาละมา เอาละเหมือนจะเป็นการโจมตีรัดไปเลยเพื่อน อัปเกรดขั้นต่อไปจะเป็น อาจูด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 นะครับ มาดูกัน มาฝั่งนี้หน่อยดิ อะไรนี่เราจะเป็นการดูให้ เราถือว่าเป็นการ ให้ดูเลยแล้วกันนะครับขั้นต่อไปจะเป็นเกรจิกนะครับเฮ้ยขั้นนี้มันเป็น5ดาวใช่ไหมแต่ไม่ใช่ อ๋อมันเหมือนจะเป็นระเบิดนะครับผม ขั้นต่อไปเท่าไหร่อ่ะอยู่นี่ไม่เห็น อันนี้ผมยอมมาอัดก่อนนะครับเพราะว่าที่จริงมันจะต้องผมเนี่ยจะต้องรออัปเกรดไปอีกนานผมจะไม่อัดจนจบคลิปนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าผมจะต้องรออัปเกรดให้มันจบเลยทีเดียวมันก็เลยอาจจะนานหน่อย ส่วน damage ผมแนะนำให้ใช้ไหมไม่นะ เอาล่ะถึง นี่เนี่ย ร่าง3ดาวก็กากอย่างนี้แหละ5ดาวนี่ก็น่าจะต้องไปลง infinite หรือถ้าไม่ใช่ลง infinite เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนแล้วกันนะครับ เอาล่ะสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย